ท้าท้าวเวสเนี่ยแล้วทำไมทำไมหลวงพ่อต้องต้องตั้งชื่อให้ท่านด้วย
เออก็ก็
รุ่งเรืองร่ำรวย
ไม่ไม่เราไม่ได้เป็นคนตั้ง
อ้าวแล้วมายังไงครับ
ท่านเป็นคนตั้ง
ฮะ
ท่านเป็นคนตั้งเอง
ท่านเป็นคนตั้งเอง
เออท่านเป็นคนตั้งเองไม่ใช่เราตั้ง
อ๋อเหรอฮะ
ท่านตั้งให้หมดเลยแม้แต่เรามามาปั้นเสือเนี่ยเราจะเขียนว่าพยัคฆราชนะท่านอาจารย์ที่เห็นป้ายแล้วว่าเราเป็นป้ายอย่างนี้นะ
อ่าฮะ อืม
ท่านท่านยังให้เปลี่ยนเป็นจงเจริญเลย
จงเจริญโอ
นะใช่
้
ท่านท่านบอกว่า ให้ปั้นพญานาคเพราะสมัยก่อนก็เคยฝันว่าเขาตีกันอยู่หน้าวัดเนี่ยแล้วเราไปห้าม
อืม อืม
แล้วก็มีสิงห์สองตัวสิงห์โบราณน่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนผืนน้ำแล้วเราก็แปลกใจแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะมันเป็นเรื่องนานมาแล้ว
อืม
เป็นสิบสิบปีมาแล้วเราก็ฝันเพ้อเจ้อ
ครับ อ๋อ
ธาตุแปรปรวน
<laughs> เออ
เราไม่เคยเชื่อเลยอย่างนี้หรอกเราเป็นคนที่ไม่ไม่เคยเชื่ออะไรอย่างนี้มา
อืม
มาครั้งนั้นท่านท่านมา เดินมาห่มเป็นฤาษีมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยตึมตึมตึมแปลกนะท่านอยู่ทางเหนือได้เดินมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โอ้ยเป็นยักษ์ตัวใหญ่เลย แล้วก็หดลงหดลงหดลงเพราะเรายืนอยู่หน้า ย่อตัวลงแหวกต้นมงต้นไม้มาเลยข้างศาลาเดินแอบมาเลยมาถึงเราก็เท่ากับตัวเราแล้วก็คุย
อืม
ถามว่าท่านเป็นใครล่ะ
อืม อืมครับ
พระคุณเจ้าเราท้าวเวสสุวรรณ ก็เอามาหาพระมารยาทดีนะแต่งตัวอย่างกับฤาษีมาถือศีลนะแล้วก็ว่ากัน
อ๋อ อ๋อ <laughs> อืม
ปั้นเราหน่อยสิเราอยากจะมาช่วยท่าน
อ๋อ อืม
เราก็ตอนนั้นเรามีคิดเราก็จะช่วยยังไงวัดมีเงินอยู่ล้านกว่าบาท
อืม
จะไปให้ใครก็ปั้นล่ะ
อืม
จะจ้างใครก็จะเอาไปเปิดประมูลซองละสองล้านสามล้านสองล้านสามล้านนี่
อืม อืมเงินไม่พออยู่แล้ว
ไม่มีไม่มี
อืม
อาตมาไม่มีตังค์เลย
อืม
โยมจะให้อาตมาทำยังไง เออนะเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยปั้นแล้วก็ทำเองได้ เออก็ทำไป เอ้า ถ้าปั้นอาตมาต้องปั้นสององค์นะนี่นั่นนี่ แล้วก็ท่านก็พูดว่า สององค์ไม่ใช่เรา
อืม
เราต้ององค์เดียว
อืม
แล้วก็ต้องโดดเด่นเราจะมาเป็นยักษ์เฝ้าประตูวัด ไม่ได้
<laughs> เออสององค์นี้เท่ากับเป็นวัด
เรา จะจะเราศักดิ์สูงเราจะไปเป็นนายทวารบาลเฝ้าวัดอะไรเงี้ยไม่ได้
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เงียบไปอีกเดี๋ยว บอกถ้ามันไม่ได้สององค์เนี่ยมันไม่ balance อ่ะ
อ๋อฮะ
คือมันไม่เสมอกันสองข้างมันไม่สวยก็นิ่งไปพัก
ไม่เสมออ๋อฮะ อ๋อ
เหมือนถอนหายใจอ่ะ
อืม
เอาเอาก็ได้แต่ว่าบอกว่าเป็นเราไม่ได้นะ
อืม อ่าฮะ
แต่ให้รู้ว่าเป็นเรา
อ่าฮะอ๋อ
อ่าเปลี่ยนชื่อสมัยเอาอย่างนี้
อ่า อ่า
ไปปั้นพญานาคอีกสองตนอีกสี่ตนขึ้นบันไดซ้ายฝา ให้ขึ้นมานี่มีดาวเศรษฐีอยู่ตรงกลางบอกตามหลักฮวงจุ้ยหมดเลย
อ่าฮะ
คนมาไหว้แล้วกลับไปจะขึ้นมาบนเนี้ยแล้วกลับไปจะได้สิริมงคลกลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว
อ๋อ
อ่า เหลี่ยมให้ยุบซะเพราะดาววิญญาณจะไม่มีอำนาจ
อืม ครับ
แล้วก็ ไอ้ไอ้ไอ้หินน่ะไข่เต่าเอามาวางเรียงครับเพราะว่าเป็นฮกเป็นเพราะท่านมีภาคหนึ่งเป็นไฉสิงเอี้ยเพราะว่าเป็นฮก
ใช่ใช่ อ๋อ
เป็นเป็นก้อนเงินก้อนทอง
อ๋อ
ต้นไม้ท่านเป็นคนเกิดวันเสาร์ทุกอย่างเปิดเผย
ครับ ครับ
อะไรที่มันสลับซับซ้อนอย่าเอามาปลูก
อืม
ว่าให้มันมีกลีบที่มันชั้นเดียว
ครับ
มา ตอนแรกไปเอาชบาญี่ปุ่นมาปลูกแดงเลยหมดเลย
อืม
พอมันเริ่มตายเขาก็มาปลูกกันเละ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วแล้วเราไม่มีเวลาดูก็ตั้งชื่อนาคพญานาคว่าสิริ
อ่า ครับ อ่า
มงคล
อ่า
บันดลบันดาล
อ๋อ
หาช้างมาอีกสี่เชือกเพราะว่าเราเกิดวันเสาร์
อ่าฮะ
เป็นมิตรกับราหูทุกอย่างต้องเป็นดวงดาวราหูหมดเลยอะไรที่ยิ่งใหญ่เป็นราหูหมด
อ่า อ๋อ อ่าฮะ
ยักษ์
อืม
คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์พระเจ้าแผ่นดินอะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นดาวราหูทั้งหมดเลยนักรบ
อืม อืม
อะไรพวกนี้ก็บอกว่า ไปช้างไปเอาช้างหินมาอีกสี่เชือกให้ยกอย่างนี้นะ
อืม
อย่าให้งวงห้อยลง
ครับ
ให้ยกอย่างนี้
อืม
และให้ชื่อว่าเงินมาทองมามั่งคั่งมั่นคง
อืม
จงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
โอ้ครบเลย
ครบเลย
อ๋อ
ว่าโอ้โหเราว่ามหัศจรรย์จริงๆ
อ่าฮะ
ตื่นมาเรายังจดหน้าดูเลย
อ๋อ
โอ้มันมีขั้นตอนเยอะถ้าองค์เนี้ยนะแทบจะมาเฝ้าบอกทุกวันนะ
อ๋อ
เหมือนก็ได้คุยกันทุกวันจนจนเสร็จเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มาบอกอีกไม่กี่เรื่อง
อ๋อ
ตอนโควิดก็มาบอกเท่านั้นเองแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีอะไร
อ๋อหลวงพ่อถ้าเกิดเขาไหว้เนี่ยต้องไหว้สององค์ไหมล่ะ
แล้วก็ ไม่จำเป็นเราเราอธิษฐานถ้าจริงๆเราทำความดีเราไม่เคยเน้นให้ไหวเลย
อ่าฮะ
เออเขาก็ไหวเขากันเองเออ
เขาไหว้กันเอง นะก็มี
เราไม่เคยชักชวนใครมัน
รุ่งเรือง
ใช่
แล้วก็ร่ำรวย
ใช่
จะไหว้รุ่งเรืองเฉยๆก็ได้จะไหว้ร่ำรวยเฉยๆก็ได้
ใช่ ใช่ก็อธิษฐานเราก็องค์เดียวกันเนี่ยทีนี้จะทำให้เป็นความท่านพูดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่ท่านมาให้สีใช่ไหมเราก็ปั้นไปเรื่อยเรื่อยบอกโอ้ยอีกนานเนี่ยเป็นปีสองปีแล้วถ้าเราทำกันเองเนี่ย เออแล้วก็ไปไปเอาช่างใหม่มาช่างใหม่ก็ผมไม่เคยปั้นเลยนะพ่อเออค่อยๆไปตีสเกลไปเรื่อยๆค่อยวาดค่อยวางไปเรื่อยๆไม่คิดว่ามันจะออกมาอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เออไม่เคยมีใครเคยทำสักคนเราก็ไม่เคยทำแต่ว่า
อ๋อ เพราะจริงๆสมัยที่หลวงพ่อคิดจะทำเนี่ย
เออ
มันมันไม่ใช่ทำตามคนอื่นนะเพราะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะตามทำตามคนอื่นเพราะว่าตอนปีเนี้ยท้าวเวสสุวรรณดังมาก
ไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นจบกระเจอโมเดลหมดเลยเพราะเราคิดอะไรเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาเราไม่ว่าจะเหรียญกี่รุ่นกี่รุ่นมาก็ก็คัดลอกทุกรุ่น
อ๋อ
แปลงรุ่นหน่อยนี่นิดนึงนี่มาเช้าก็รูปหล่อบูชาอีกแล้ว <laughs> เราก็ขำจริงนั่นแหละ
คือเรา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 ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นนำ
คือเราจะคือทุกอย่างเนี่ยเวลาเราจะออกวัตถุมงคลอ่ะ
อืม
มันจะเป็นไอเดียของเราที่อยู่เนี่ยแล้วเราวาดก่อน
อ๋อ
แล้วก็คณะกรรมการมาช่วยกัน
อ๋อ
กรองให้มันเข้ากันให้แมทชิ่งกันให้มันสวยงามซึ่งแม้แต่คาถานี่เราก็เป็นคนแต่งใหม่ขึ้นเองหมดเลยถ้าเกิดใครใครเอาไปก็คือที่นี่ไม่ไม่ชอบทำอะไรซ้ำใครมันเสียศักยภาพหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นศิลปะลอกเลียนแบบเขาเรียกเป็นศิลป์ศิลปะที่เลวสำหรับศิลปินนะถ้าเกิดเราไปลอก๋เลียนแบบ
อ อที่ไปลอกเขามาแต่แต่หลวงพ่อเองก็มีมีมีความรู้เรื่องอักขระยันต์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่คือเรา ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เราก็เขียนวาดหล่อปั้นแกะเราทำมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า อ๋อคือมีศิลป์งานศิลป์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ทำทำมาเองตลอดไม่พึ่งใครอ่ะ
อ๋อ ไอ้วัตถุมงคลเราเราก็เลยต้อง
ใช่ใช่เออหมดอะแม้แต่ว่าเขา
รังสรรค์เองเลยออกแบบเอง อืม
เราเขียนให้เขาไปให้เขาเนี่ยเขาเขาไปเขียนใช้โปรแกรมเขียนผิดหมดเลย
ออ
เพราะว่าโปรแกรมตามหนังสือกับคนที่เรียนมามันคนละเรื่องกันนะบางทีทะเลาะกันจนสามรอบสี่รอบอะไรเขียนไม่สามรอบสี่รอบทำไมก็ผิดอีกผิดอีกเขาไม่ใช้โปรแกรมก็บอกมาเอาเงี้ยต่อไปก็เอ่อสแกน
อ๋อ
เอ่อลายมือพ่อลงไปเลยแล้วก็ย่อลงเพราะฉะนั้นเขาเลยฉีดเส้นมาให้เราเขียนว่าจะเขียนไปทางไหนทางไหนอะไรเงี้ยแล้วให้เราเขียนเลยผลสุดท้ายวัตถุมงคลที่รุ่น
เออ อ่าฮะ อ๋อ
ชักกลางๆมาถึงยุคหลังเนี่ยเป็นลายมือเราทั้งนั้นเลย
โอ้ยอย่างนี้ถ้าใครถ้าใครเอาไปทำก็เท่ากับ
ก็รู้เลยรู้เลย
รู้เลยนะ
รู้เลย
รู้เลย
รู้กระทั่งว่าเอาคาถาไปหรือแม้ว่าไอ้คาถาที่เราเขียนเองซึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งมันมันเป็นของเราเองโดยที่ไม่มีของใครเนี่ย
อ่าอ่า
เราก็เห็นมันมีมีมาแล้วเหรียญแม่นางกวักก็มีอะไรก็มีเราก็นั่งขำอยู่
เราก็เห็น อ๋อ
<laughs> ว่านี่เราแต่งเองแท้ๆอะไรเงี้ย้
<laughs> โอ ฮะ
เออแล้วก็
เออ
เราเราก็แต่เขาไม่รู้แหละว่าวัตถุกระเชิญในเวลาเราทำอะไรเราคิดเองทำเองออกแบบเองทุกอย่าง
อืม อืม หลวงพ่อหลวงพ่อคิดยังไงตอนเนี้ยมันทุกอย่างมันเป็นกระแสหมดเลยคือคือคืออย่างวัตถุมงคลน่ะที่ผ่านมาก็มีไอ้ไข่ นะพอต่อมาก็ตอนนี้เนี่ยก็คือท้าวเวสก็ทำพิมพ์จำปีพิมพ์จำปีนี่ของวัดเรา ได้มี
เป็นจำปีของวัดจุลมณีเขาเราไม่ได้ทำของวัดจุลมณีก็เป็นมาก่อนเขามีมาก่อนมีชื่อเสียงมาก่อนไอ้นี่ของเราเนี่ยตอนแรกเราไม่ได้ว่าคิดจะทำท้าวเวสสุวรรณนะแต่เนื่องมาจากเรามาปั้นปฏิมากรรมประจำวัด
ไม่ได้ทำของเราไม่มี อืม ครับ ครับ อืม
นะแล้วท่านมาบอกว่าให้ชื่อนี้ชื่อนั้นเราก็ไม่ได้เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมนะ
ครับ ครับครับ
เออแล้วก็ก็เกิดเหตุการณ์อะไรมากมายจนประสบการณ์เยอะแยะเราก็ไปห้ามก็ไม่ได้
อืม อืม
จะเรื่องการจุดประทัดเรื่องอะไรต่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
พ่ออิฐเขาเก่งพ่อเนื่องเนี่ยท่านก็เก่ง
อืม อืม
แล้วก็วัดจุฬามณีก็มีมาก่อน
อืม
แล้วก็แต่ว่าเราคิดว่าถ้าคนทำความดีไม่ว่าอยู่ที่ไหนไหว้องค์ไหนใครสร้าง
อืม
มันก็ดีทั้งนั้นแหละแต่คนนั้นเป็นคนดีอ่ะ
ก็ดีทั้งนั้นนะฮะบอกอืม
แต่ถ้าคนนั้นเป็นคนไม่ดีไปเอาของดีมาจากไหนก็เอาปีจังไรทั้งนั้นแหละอาตมาว่านั้นก็ไม่ดีแหละ
โอ้ แล้ว
เทวดาจะไปคุ้มครองอะไรก็ไม่
แล้วตอนเนี้ยที่เขาบอกกันน่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ต้องของวัดจุฬามณีแล้วก็วัดจุกเทอ
อืมก็
ถ้าเป็นเกจิที่จะต้องการอักขระอะไรที่เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณก็ต้องอาจารย์อิฐ
เออ
หลวงพ่อช้าง
เออ
ทำไมมีแค่สองอะฮะ
ไม่จริง คนอื่นก็ทำได้
<laughs> องค์อื่นองค์อื่นได้ไหม
คนอื่นก็ทำได้แต่ว่า
เหรอฮะ
มันไม่เป็นกระแสเฉยๆนะ
เหรอฮะ
แต่ที่เราทำนี่เราทำเพื่อสาธารณประโยชน์นะ
อ๋อ
คนก็เลยเชื่อ แต่ไอ้ที่ดีไม่ต้องดังก็ได้ไอ้ที่ดังอาจจะไม่ดีก็ได้แต่ดีแล้วดังดังแล้วดีอย่างนี้ดังดีดีดีแต่ว่าอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะอ่า
เออ ไม่จำเป็นนี่
อืม
แล้วจะไปขาดความอบอุ่นของครอบครัวเรียกร้องความสนใจอะไรต้องไปตามก็ไปหมดเลยเออเราให้มั่นใจตัวเองเป็นชาวพุทธให้มั่นใจในคุณงามความดีเราไม่เคยสอนให้เชื่ออะไรเรื่องอื่นนักเนื่องจากบุญกับบาป
อ๋อ อ่าฮะ
เออแล้วก็ความดีความชั่วสวรรค์นรกถ้าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอิทธิปฏิหารมันมีอยู่แล้วที่คนทำความดี
อืม
อิทธิปฏิหารของอะไรอิทธิปฏิหารของธรรม
อืม
เอ่อธรรมโมเวรกติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
อืม ครับ
เอ่อธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมต้องก็ต้องอยู่เป็นสุข
ครับ ครับ
ให้มีของดีของวิเศษแค่ไหนแต่ทำตัวไม่ดีเทวดาพระก็ไม่คุ้มครองหรอกดังนี้ท่านท้าวเป็นเป็นผู้ประกาศความดีตามคัมภีร์ในพระสูตร
อืม ครับ
ว่ามักอวดความดีของคนพระที่สวดมนต์เจริญภาวนาทำวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าปลีกวิเวกอยู่ในป่าดงท่านจะคอยรักษา
อืม อืม
แล้วก็ประกาศความดีของคนไปในท้องจักรวาล
ครับ
มีลูกน้องเป็นพญายมบาล
อืม
เอ่อถ้าทำผิดก็โยนลงนรก
ครับ อืม
ให้พญายมบาลจดบันทึกไว้เดี๋ยวตายแล้วก็จัดการหมดหมดหมดกรรมบนโลกนี้แล้วก็จัดการ
อืม
แต่จริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณมีความเกี่ยวข้องในพระศาสนามาก
อืม
แม้แต่ศีลห้านี่ก็ของท่านนะ
ครับ
อหังมันเตปานาติปาตาเวระมณีอหังมันเตที่นะในบทอาตานาติยสูตรที่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ภูเขาคิชฌกูฏแปลงเป็นมานพน้อยลงมาสี่องค์ท้าวจตุโลกบาลมีท้าวเวสสุวรรณเป็นคนกล่าวถวายรายงานพระผู้มีพระภาคเจ้า
อ่าฮะ อืม
ว่าพระองค์นั้นเป็นอุปถากดูแลพระพุทธเจ้ามายี่สิบแปดพระองค์
อืม
นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสนังตันหังกโล
อืม
มหาวีโลพระตันหังกรนู่นตั้งแต่ในสาดันตกัปก่อนเรายี่สิบแปดพระองค์
อ๋อ
อืมเนี่ย ดูแลพระพุทธเจ้าไปยี่สิบแปดพระองค์
อืม
บทวิปัสสิสะของท่านแต่เราไม่รู้กันแม้แต่นะโมตัสสะ
อืม
เอ่อว่าบทนี้ทำไมจะไม่ขลัง
ครับ
แล้วหนังเอาไปเล่นกันนะว่าพอผีออกท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่เห็นผีกลัวเลยแต่ความเป็นจริงไม่ใช่แล้วแค่แค่นะโมตัสสะนี่ก็ขลังแล้ว
อืม
จิตน้อมเข้าไปถึงพระรัตนตรัยของพระพุทธเจ้านะโมนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสันตาคีรียักษ์
อืม อืม
ซึ่งเป็นลูกน้องท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เป็นผู้กล่าวก่อนเป็นคนแรกว่านะโม
ครับ
ตัสสะเนี่ยจะเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธานกล่าวว่าตัสสะ
อืม อืม
ภควะโต
อืม
นี่น่าจะพระอินทร์
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
เอออะระหะโต นี่ใครก็ไม่รู้แต่สัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย
อืม
ท้าวสัมบดีพรหม แล้วถามหน่อยที่ผู้มีฤทธิ์กล่าวทั้งนั้นเลยนอบน้อมพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วบทนี้จะไม่ขลังได้ไงเป็นบทที่ท่านตั้งขึ้นมา
อืม
แล้วจะไม่เกี่ยวข้องกับพระศาสนาไงที่เราสร้างมานี่ก็อยากให้คนระลึกนึกถึงเทวคุณ
อืม
ว่าเทวดาที่มีตัวตนในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีจริง
ครับ
ที่รักษาเฝ้าพระพุทธศาสนาดูแลพระพุทธเจ้าอยู่ในพระสูตรมีตัวตนจริงๆจะได้ไม่ออกไปนอกศาสนานอกลู่นอกทาง
หลวงพ่อปีนี้เป็นปีเสือแต่ทำไมยักษ์ถึงดังอะ
โอ้ ไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ว่าใครนิยมทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อ๋อ
แล้วก็คนก็ไปเชื่อเรื่องชงพุทธศาสนาไม่เคยสอนเรื่องชง
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาอาตมาก็เป็นลูกหลานคนจีนนะกงก็เป็นสินแส ทั้งหมอยาและฮวงจุ้ย
อืม
ไม่เคยสอนเลยว่า ให้เรื่องชงเรื่องอะไรอีจะชงอะไรมาอ้วกก็แหลกหมดอะว่าไง
<laughs> อืม
อีจะชงโอบังติงมาชามา
อืม
เออเอออ้วกก็แหลกหมก <laughs> ว่าอย่างเงี้ยนะเออไม่เห็นมันจะอะไรแล้วก็พูดอยู่คำหนึ่งว่า
อืม <laughs> อ่า
เออเจียงไต้กงที่ถือโป๊ยป่วยเคยเห็นไหมที่ขี่กิเลนอะ
ครับครับ อ่าฮะ
เจียงไต้กงใจซื่อป่ายซื่อหูจี
อืม
แปลว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่นี่แล้วอะไรอย่างอื่นไม่มีหรอกยิ่งใหญ่ด้วยอะไรยิ่งใหญ่ด้วยคุณงามความดีที่มีกับหัวใจ
อื
สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญรักษาศีลเจริญสติปัญญา
ม
ถ้ามันไม่ดีเนี่ย แสดงว่าตัวเราไม่ดี
อืม
ไม่ใช่วันคืนเดือนปีไม่ดีเพราะถ้ามันไม่ดีเราตายไปนานแล้วไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้เพราะมันมีแค่เจ็ดวันมีแค่สิบสองเดือนมีแค่สิบสองปีนี่เราก็อยู่มากี่รอบแล้วล่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
อืมเพราะฉะนั้นถ้ามันถึงคราวตายแล้วก็ใครก็ช่วยไม่ได้หรอกเก่งแค่ไหนก็แพ้สังขารอาจารย์นะจ๊ะเออ
ใช่ <laughs> หลวงพ่อวัดเราเนี่ยจะจะต้องขยายบริเวณไหมฮะเพราะว่าที่จอดรถตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เพียงพอแล้วมั้งฮะ
เออ เออก็ก็ข้างหลังมีนะท่านอาจารย์เห็นไหมตรงนู้นเออ
อ๋อข้างหลังมีอีก
อ่าใช่ของเราเนี่ยเราเราพยายามเน้นไม่ไม่ให้คนแออัดบางคนมาบ่นว่า
เออ อืม
วัดหลวงพ่อเนี่ยไม่ค่อยมีที่นั่งเลย
อ๋อ
ไม่ค่อยมีอาหารให้ทานเลยเออ
อืม
นั่นคือนโยบายของอาตมา
อ๋อพยายามจะลดเหรอฮะ
ไม่ใช่ คนที่มาไหว้เสร็จเรียบร้อยขึ้นมาพรมน้ำมนต์ให้พร ไม่เกินยี่สิบนาที จะต้องกลับ
อ๋อฮะอืมอืม
มันบังคับกลับ
บังคับกลับเพราะว่า
เพราะเราให้แค่นี้
<laughs> อ๋อ อ๋อ
<laughs> คือคนคิดไม่เหมือนกันแต่บางคนเขาก็จะไปจัดวัดเขาให้มีร้านค้าขายเพื่อจะไปเก็บร้านค้า
อ่า อ่าอ่า
แต่เราไปคิดว่าถ้าเขาขายไม่ได้เขาจะอยู่ได้ยังไง
อ่าฮะ
สองแล้วคนที่ไปเดินเออระเหยชั่วโมงครึ่ง
อืม
สามร้อยกว่าล้านไปเดินดูสามร้อยกว่าล้านชั่วโมงครึ่งเสร็จแล้วก็ไปนั่งทานอะไรคุยกันอีกชั่วโมง
อืม
คันหนึ่งจอดสองชั่วโมงครึ่งท่านอาจารย์แล้วรถไม่มีปัญหาเลยที่ติดกันนะแล้วเผื่อจะเข้าได้ของเรานี่วนสองทีเข้าได้แล้วยี่สิบนาทีสิบห้านาที
อ๋อฮะ อ๋อใช่ฮะเพราะเพราะเห็นเห็นเข้าออกเข้าออกตลอดอืมฮะฮะ
ต้องเข้าออกได้ตลอดเวลา ไม่มีติด
อ๋อ
นี่คือนโยบายของเราแต่คนคิดไม่เหมือนเรา
อ๋อ ฮะ
แต่เราคิด
เห็นว่าเห็นว่าวัดเราเนี่ยจะต้องทำอะไรอีกฮะหลวงพ่อฮะ เสนาสนะต่างๆครบหรือยังฮะ
โอ้ ต้องทำใจอาจารย์จ๋าเออเพราะว่าวัดเนี่ยไม่มีสร้างเสร็จ
อ่าทำใจ ฮะ
ไม่มีวัดไหนสร้างเสร็จ
อ๋อ ต้องทำเรื่อยๆนะฮะ เรามีดำริ
พอพอสร้างข้างหลังเสร็จ
อ่าฮะ
ข้างหน้าก็พังเงี้ย พอพอซ่อมข้างหน้าเสร็จข้างหลังก็พังอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ๋อ อืม อืม
เป็นเจ้าวาดเนี่ยมันเวรกรรมต้องทำไปเถอะ
ต้องทำ <laughs> หลวงพ่อมีดำริที่จะทำอะไรต่อที่จะเห็นว่าเราจะ
ทำไปเถอะ เอ่อที่ตั้งใจจริงๆเลยเนี่ย
จ้างอ่าฮะ
คือว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยในสองปีสามปีเนี่ยร้อยกว่าล้านเนี่ย
อืม
ที่ให้สาธารณชนสาธารณประโยชน์สาธารณูปการในพระศาสนาการศึกษาการแพทย์การพยาบาลการสาธารณภัยกู้ชีพมูลนิธิ
อืม ครับ ครับ
การศึกษาก็ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายมหาวิทยาลัย
ครับ
เราให้หมด
อืม
ไม่เอาเลยเราคิดว่าเคยเคยพูดกับหลวงพ่อคูณอย่างที่เคยเล่าให้อาจารย์อนุชาฟังที่วัดหลวงพ่อคูณนะนะ
ครับ ครับครับ
เราจะมีท่านเป็นไอดอลพยายาม
อืม อืม
จะทำต่อลมหายใจท่าน
อืม
แล้วก็มีโบสถ์ใครมาใครก็บอกว่า
ครับ
โบสถ์ยังต่ำอยู่เลยเราก็บอกอืมถนนนี่มันถมมาทีหลังมันก็ทำให้โบสถ์ต่ำคนมาก็ไม่สบายใจ
อืม อืม
เออคนไม่สบายใจนะ
ครับ
เอ๊ะเจ้าวาดไม่เห็นคิดอะไรมากมาย
อืม
ไอ้คนไม่สบายใจทำไมไม่มาออกตังค์สร้างเลยก็ไม่รู้ <laughs> จะมาบังคับให้เจ้าวาดต่ำ
ครับ อ่า
ปีสองปีนี้โควิดมาไม่ได้บวชสักคนในที่รอจะบวช ตายแล้วก็มี
อืมอืม
อืมแล้วก็บอก สร้างใหญ่โตมโหฬารปีไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยทำไมไม่เอาเงินพวกนี้ไปช่วยสังคมก่อนตอนนี้สังคมกำลังเดือดร้อนโดยเฉพาะที่เราหล่อพระบอกว่าถ้าเกิดเลื่อนอีกเราไม่สนใจแล้วเจ้าภาพเราจะหล่อเองเพราะตอนนี้สถานการณ์อย่างนี้เราต้องช่วยการพยาบาลและสาธารณสุขอย่างเร่งด่วนเรารอไม่ได้ชีวิตคน
อืม
เพราะฉะนั้นเรา ทำเพื่อจะได้เงินเร็วที่สุดแล้วก็ให้เขาเร็วที่สุดก็มอบคนนั้นเลย
ครับ
อ่าให้เรียบร้อยไปเลยก็ซึ่งซึ่งมอบมาแล้วหลายครั้ง
อืม อืม
แล้วก็บอกคนก็บอกโบสถ์มันอยู่ต่ำบอกเอ้ยบ่อเงินบ่อทองแล้วก็ว่าพูดไปมันถ้าคนมันคิดบวกอะไรก็มีความสุข
ครับ
แล้วแค่นี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้มันจะร้าวจะแตกอะไรก็ยังไม่เห็นพังออกมาหน่อย
อืม ครับ
เออไปตั้งมันหัวใครเหรอ เพราะว่ามันถึงได้หนักก็เกินถ้าอย่างนั้นก็มามาสร้างเองมาช่วยสร้างมา
อืม ครับ
เราก็คิดจะทำอยู่แต่เรายังไม่ได้ทำก็ก็บอกว่าหลวงพ่อนะ คนมันคิดหาจะว่านะมนุษย์ยี่หมนเนี่ยมันก็พูดไปทั่วแหละ
อืม
อืม พอเวลานั่งสมาธิเจริญภาวนาหลับหูหลับตา เออ มันก็บอกว่าวันๆไม่ทำอะไรเลยกินแล้วก็นอน
<laughs>
ว่าเออกินแล้วก็นอนวัดนี่มันคงจะแตกออกมาเหมือนหน่อกล้วยได้ยังไง
ครับ อืม
เออถ้ากินแล้วนอนหลวงพ่อจะมีสติปัญญาอย่างนี้ได้ยังไง
อ่าฮะ อืม
เอาไปฝึกไปฝนทั้งภายนอกภายในอะไรไหม พอไปช่วยที่อื่นมากๆๆเขาทำแต่ที่อื่นวัดตัวเองไม่เห็นทำ
อ่า
ลองไปวัดไหนที่ทำตัวหรูหรา อืมทำแต่วัดตัวเองที่อื่นไม่เห็นช่วย
มัน <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะ
นี่นี่คือคน
โอ
ถ้าเราไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้นะ
้ อ่า
เออเราก็แสดงว่าไม่พร้อมที่จะเป็นคนสาธารณะที่จะทำประโยชน์และคุณงามความดี
โอ้ได้ได้ประโยชน์เยอะนะพ่อแต่ว่า
นะ
เอาเท่านี้ก่อนแล้วมีโอกาสจะคุยกับหลวงพ่ออีกเยอะๆขอขอพรหลวงพ่อหน่อยครับแฟนรายการฟัง
เออได้ ได้ไม่ไม่เป็นไร เออก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็ง
ครับ
เอ่อ อยู่กับความดีให้เป็น
ครับ ครับ
และรักษาความดีให้ดีที่สุด
อืม
ทำความดีให้เข้มแข็งให้เต็มที่
ครับ
ในชาติหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนเนี่ย
ครับ
ให้รักษาความดีทำแต่คุณงามความดีให้เต็มที่เต็มหัวใจในความดี
ครับ
เท่านั้นพอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจจะทำอะไรสำเร็จราบรื่นสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนโชคดีมีลาภสวัสดีมีชัย กลับไปให้ร่ำให้รวยกันทุกคนพรอันใดเมื่อออกจากปากแห่งอาตมะแล้วด้วยคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แต่ก่อนเก่าปัจจุบันคุณศีลคุณทานคุณภาวนาคุณสมาธิวิปัสสนากรรมฐานที่สั่งสมมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ขอพรที่ออกจากปากนั้น จงศักดิ์สิทธิ์ทรงมหิทธานุภาพประดุจดังเป็นวาจาแห่งพระร่วงเจ้าเมื่อประสิทธิประสาทพรใดๆแก่ผู้ใดไปแล้วขอพรนั้นจงศักดิ์สิทธิ์วิเศษชัยยะและพลันสำเร็จสมมโนเจตนาปรารถนาแก่ทุกท่านทุกคนตลอดไปเทอญสาธุอ้าวดีดีดี
กราบนมัสการครับ
สาธุ
ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อช้างพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดจุกกระเชอแปดริ้วผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกแล้วก็จะมีโอกาสมาอีกเรื่อยๆเพราะหลวงพ่อบอกแล้วที่นี่เป็นบ้านของผม <laughs> ก็ขอบคุณนะแฟนรายการที่กดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นส่งดาวมาเป็นกำลังใจวันนี้นะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับกลับลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ